สวัสดีแฟนเพจนะครับ เจอผมแดงเขมราฐนะครับ วันนี้เจอกันวันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ที่ เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ ก็ยังจัดที่เดิมนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ ช่วงแรกก็ 2 for you นะครับ ถ่ายทอดสดตอน 6 โมง แล้วก็ช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 5 นะครับ มวยก็มี 2 ช่วงนะครับ ไปดูคู่มวยนะครับ คู่ที่1นะครับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองนะครับ วันนี้ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์นะ2 ปอนด์นะครับ ขออภัยให้กับเจ้าเบอร์1สอสละชีพนะครับชก 103 ต่อ 105 นะครับ รักภูหลวงเนี่ยมา 104.6 นะครับลดไป 1.6 นะครับขณะที่เบอร์1นะครับก็มา 105.6 ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้ ยังชอบไปที่เบอร์1นะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเพชรเมืองกันจอห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับผาด่านแก้วสำลิดนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 105 นะครับเพชรเมืองกันก็มวยจาก ศรีสะเกษนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเสียชายนะครับประเภทฝีมือนะครับเตะหนักต่อยแรงครับเมื่อเช้ามา 106 ลดไป 1 ปอนด์นะครับขณะที่ผาด่านเนี่ยเมื่อเช้ามา 106 เหมือนกันนะครับก็ลดไป 1 ปอนด์เหมือนกันนะครับลดไปคนละปอนด์นะครับทั้งเพชรเมืองกันและก็เจ้าผาด่านนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเมืองกันนะครับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับอิคิวซังสอสละชีพนะครับเจอกับเพชรดวนเป๋ช5พยัคฆ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 106 นะครับ อิคิวซังก็มา 106.4 ลดไป 0.4 นะครับขณะที่เพชรดวนเป๋นะครับก็มา 107 นะครับลดไป 1 ปอนด์นะครับคู่นี้ประเภทฝีมือเจอกับฝีมือนะครับน่าจะชิงจังหวะกันสนุกนะครับแต่ถ้าให้เลือกยังชอบไปที่อิคิวซังนะครับอิคิวซังสอสละชีพนะครับและก็คู่ เอกนะครับคู่นี้โคตรน่าดูเลยนะครับขุนศึกน้อยกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าขุนศึกน้อยยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับเจอกับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคู่นี้สู้กัน 120 นะครับขุนศึกน้อยเนี่ยมา 121.2 ลดไป 1.2 นะครับก็มวยจากขอนแก่นนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับขณะที่ฤทธิเดชนี่ก็มวยจากบุรีรัมย์นี่ก็มวยซ้ายฝีมือดีนะครับเมื่อเช้าก็มาตามพิกัดคู่นี้ฝีมือเจอฝีมือนะครับน่าจะชิงจังหวะกันสนุกนะครับคู่นี้ให้เลือกยังชอบไปที่ขุนศึกน้อยนะครับขุนศึกน้อยกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าขุนศึกน้อยยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับเพชรเมืองกันครับอิคคิวสั่งและก็ขุนศึกน้อยนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 5 ก็คู่ที่ 1 ก็มวยเล็กๆนะครับ เจ้าก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับวันนี้เจอกับแสนเพชรสราชภูมินะครับก้องเมืองไทยเจอกับแสนเพชรนะครับคู่นี้ชอบที่ก้องเมืองไทยนะครับชกกันเวท 41 กิโลนะครับก็เกือบ100 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่2นะครับเจ้าบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับบุสลีเจอกับเหนือธรณีนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด 103.5 นะครับ 103.5 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับและก็คู่ที่7นะครับพลแสนเอกเมืองนนท์ครับเจอกับเจ้า M16 บ้านแลมบ้านะครับพลแสนเจอกับ M16 นะครับคู่นี้ สู้กันพิกัด101ปอนด์นะครับพลแสนเนี่ยมาตามพิกัดนะครับ100ปอนด์ขณะที่ M16 นะครับมา 100.8 นะครับก็ ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบลูกบูลูกบ้าของเจ้า M16 นะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับลุ้นไปปลายนะครับชอบ M16 บ้านแลมบ้านะครับแล้วก็คู่ที่8นะครับ เพชรปาวลิศสอสมหมายนะครับเจอกับลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด119นะครับเจ้าเพชรปาวลิศเนี่ยมา 119.8 นะครับก็ลดไป 0.8 ครับขณะที่คู่ชกนะครับลักชุมพรก็มา 119.8 ก็ลดไป 0.8 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรปาวลิศนะครับเพชรปาวลิศสอสมหมายนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดด้วยบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับชอบไปที่เพชรปาวลิศสอสมหมายนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับ <coughs> ชอบ M16 นะครับ M16 บ้านแลมบ้านะครับแล้วก็เพชรปาวลิศสอสมหมายนะครับส่วนช่วงแรกนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับมวยชอบผมนะครับเพชรเมืองกันนะครับอิคคิวสั่งนะครับแล้วก็ขนศึกน้อยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึก มวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ